นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลาย วันนี้ก็จะเอาความคืบหน้าของการทำงานที่ วัดเอามาฝากกันเช่นเคยเนาะเพราะว่าวัดก็เป็นศูนย์รวม จิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ฉะนั้นทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมทำบุญมาก็จะเอามาพัฒนาวัดวาอารามให้มัน มั่นคงสถาพรแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่มีศรัทธาต่อไปในการทนุบำรุงพุทธศาสนาฉะนั้นก็จะพาไปดู การทำงานที่วัดในวันนี้เนาะและถ้าใครติดตามก็ จะเห็นการทำงานอยู่ทุกวันนะว่าทำอะไรบ้างนะฉะนั้นก็จะเอาบรรยากาศของการทำงานเอามาฝากเราท่านทั้งหลายนะไปดูพร้อมๆกันเลยเนาะ หัวนี่บ่ คอมันสูง เอาซ้ำกันกับตัวนั้นก็ได้หรือจังใด เท่าแก่ใหญ่เพิ่นว่าจั่งใดซะ
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดเด้อเพิ่นดัดไว้ผมก็
บ่
เฮ็ดนำเพิ่นบ่ถูกอยู่ เพิ่นว่าผมสิรื้อออกดัดใหม่ว่ามันตกมัน อีกอย่างหนึ่งน่ะเอิกมันก็มาจุกะอันนี้โพด
บ่ เอาให้มันลงตัวนี่แหละเอาประมาณนั้นก็ได้มันจังบ่สูงลื่นกันเนาะ
ครับสิเอาสูงกว่าอยู่เพราะว่า
มา
ลำกระโตเพิ่นคือสิส่งยากบ่
ให้มันสมส่วนกันกับทางหลังเนาะทางท้าย
อันนี้มันเป็นจั่งใดมันเป็น
แก้ไม้รถ
ครับว่าสิแก้ใหม่
แม่นอยู่ดอกว่าสิท่วงอยู่มือนั่นว่ามันคือจุนะอันนี้ทางนี้ แต่ก็คือว่าเอาเพิ่นอาจสิดึงทางหลังในช่วงเล็กช่วงนี้ที่งอมาน่ะดึงข้างหลังก็เลย บ่ท่วงเพิ่น
ต้องตัวเชียงตัดออก แก้ใหม่เฮ็ดใหม่ไหม เหล็กอันนี้เอาไว้ใส่เสริมมันซุมหัวเสา
หรือจังได๋อ๋อห้องบ่
บ่เดี๋ยวผมสิเอารื้อ ตัดอันนี้ออกก่อน
อ๋อ
ดัดใหม่
<coughs> ถ้ามันมีสองฝั่งมันก็จะโอเคอยู่ได้เนาะนี่นั่งร้าน
อยู่พุ่นมันเป็นดังร้านเพิ่นไม้ยูคาเพิ่น
เอาบ่แม่นนั่งร้านแบบนี้บ่
บ่
เอาเป็นไอ้มาอยู่
เพิ่นเป็นไม้ยูคาเพิ่นมาตีเฮ็ดซุ้มประตูแล้วบัดนี้เพิ่นรื้อออก
อ๋อโอ้ครูบานึกเข้าใจว่าเป็นนั่งร้านแบบนี้จะพากันไปยกเอาซะดอก
บ่ได้แม่
แม่นบ่บ่ถามเพิ่นเบิ่งใหม่
หรือว่าเพิ่นสิมีเดี๋ยวผมโทรถามเพิ่นมื้อแลง
เพิ่นว่าเพิ่นสี่โตเพิ่นว่าน่ะอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวผมโทรถามเพิ่นมื้อแลงกันคันเพิ่นว่ามันมีเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมไปเอาก็ได้
เจ้าฮู้จักอยู่แม่นบ่จะเคยไปอยู่แม่นบ่
เคยไปอยู่
อ๋อ มันก็สิขึ้นง่ายหั้นนะก็สิว่า <coughs> ตามดวก โอ้ทางหางเรียบร้อยเนาะพร้อมอันนี้แล้ว พร้อมมุงตะข่าย
เหลือเสริมใส่ว่างจุดตก
อ๋อตกตรงมองจุดรับน้ำหนักนี่เนาะ